เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคมนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผู้ประกันตนในมาตรา 39 เนี่ยคืออะไรมีคุณสมบัติอย่างไรและได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ สำหรับผู้ประกันตนในมาตรา 39 เนี่ยเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะครับคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ย 1. จะต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็คือผู้ที่ทำงานในระบบนะครับที่ทำงานให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ และได้นำส่งเงินสมทบมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 12 เดือนและออกจากงานมาไม่เกิน 6 เดือนนับแต่วันที่ลาออกจากงานนะครับ 2. ต้องไม่เป็นผู้รับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคม การยื่นใบสมัครเนี่ยนะครับ 1. ต้องยื่นใบสมัครตามแบบคำขอเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับแบบสปส 1-20 ด้วยตนเองภายใน 6 เดือนนับแต่วันที่ลาออกจากงาน 2. สถานที่ยื่นใบสมัครนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ในภูมิภาคยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขายกเว้นสำนักงานใหญ่บริเวณกระทรวงสาธารณสุขนะครับ หลักฐานการสมัครในมาตรา 39 นะครับ 1. ใช้แบบขอเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 สปส 1-20 2. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่มีรูปถ่ายซึ่งทางราชการออกให้พร้อมสำเนา เงินสมทบที่จะต้องนำส่งสำนักงานประกันสังคมนะครับเดือนละ 432 บาท เงินที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก็คือ เดือนละ 4,800 บาทเท่ากันทุกคนนะครับโดยคิดจากอัตราเงินสมทบ 9% นะครับ 4,800 คูณ 9% เท่ากับ 432 บาทต่อเดือนซึ่งผู้ประกันตนเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองใน 6 กรณีก็คือกรณีเจ็บป่วยกรณีคลอดบุตรกรณีทุพพลภาพกรณีตายกรณีสงเคราะห์บุตรและกรณีชราภาพต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับวิธีการจ่ายเงินสมทบนะครับจ่ายที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาพร้อมแบบส่งเงินสมทบหรือหักจากบัญชีเงินฝากธนาคารก็ได้นะครับ สำหรับหน้าที่ของผู้ประกันตนในมาตรา 39 นะครับ 1. ต้องนำส่งเงินสมทบภายในวันที่ 15 ของทุกเดือน หากเกินกำหนดต้องเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ 2 ต่อเดือน 2. แจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงให้สำนักงานประกันสังคมดังนี้ 1. กรณีเปลี่ยนแปลงสถานที่ติดต่อต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 30 วัน ตามแบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงสถานที่ติดต่อสปส. 1-34 2. กรณีเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลหรือแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆต้องแจ้งทันทีพร้อมแนบสำเนาหลักฐาน 3. กรณีประสงค์ลาออกหรือกลับเข้าทำงานและมีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรทันทีตามแบบแจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แบบสปส. 1-21 นะครับเหตุที่ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน 1 ก็คือตาย 2 กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 3 ลาออก 4 ไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกัน สิ้นสภาพตั้งแต่เดือนแรกที่ไม่ส่งเงินสมทบ 5 ภายในระยะเวลา 12 เดือน ส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือน จะสิ้นสภาพในเดือนที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือนนะครับหมายเหตุนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับถ้าได้เข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็คือทำงานในสถานประกอบการนายจ้างใหม่เนี่ยนะครับนายจ้างหรือผู้รับมอบอำนาจสามารถดำเนินการแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนได้ภายใน 30 วันนับแต่วันที่เข้าทำงานโดยผู้ประกันตนไม่ต้องไปดำเนินการลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 แต่อย่างใดนะครับยกเว้นกรณีผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยมีการค้างชำระเงินสมทบจะต้องไปดำเนินการแจ้งการลาออกด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาที่สมัครไว้นะครับและนี่ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรได้ที่สายด่วนหมายเลข 1506 กระทรวงแรงงานนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ